ครับ มาลุยกันต่อนะครับในการพัฒนาเว็บด้วยภาษา html นะครับ อันดับแรกเพิ่งเลือกเสมอว่าโครงสร้างของภาษา html จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ 1. ส่วนของ html จะประกอบด้วยส่วนที่ผมบอกคือส่วนสนับสนุนแล้วก็ส่วนของการแสดงภายใต้ อะไรนะครับ แท็ก html แล้วมีการประกาศบอกให้รับทราบว่า เป็นเวอร์ชัน5 นะครับ html เวอร์ชัน5 แล้วก็พร้อมใช้กับภาษา XML ได้ โอเคไหมครับ อันดับแรกวันนี้เราจะพูดถึงการ จัดการตัวอักษรนะครับ นะครับ title บอกว่าตัวอย่าง การจัด รูป แบบตัวอักษรณ ปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วแท็กที่ผมจะกำลังทำนี้นะครับ เพราะว่าถ้าใครศึกษาเรื่องภาษา CSS แล้วมันไม่จำเป็นเลย แต่เราจำเป็นเพราะว่า 1. บางคนอาจจะศึกษาที่ไปที่มาของภาษา html เบื้องต้นมียังไงผมก็เลยต้องนำเสนอหัวข้อนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นผมจะทำตัวหนา นะครับ ผมคิดตัวอย่างว่าตัวหนาผมก็เพิ่มแท็ก ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าแท็ก B นะครับ จะทำให้ตัวอักษรมันหนาขึ้น นะครับมีแท็กเปิดอย่าลืมว่าในภาษา html ก็มีแท็กเปิดแท็กปิดนะครับทุกอย่างก็ต้องมีเปิดและปิดนะครับ ขอโทษทีนะครับผมลองพิมพ์ว่าตัวหนาเฉยๆตัวหนาเฉยๆนะครับ ลองดูซิ ตัวแค่นี้นะครับ หนาเฉยๆพอผมใส่แท็ก B ลงไป แท็ก B ลงไป แล้วก็ปิดด้วย B ลองดูครับ หนาขึ้นนิดนึงนะครับหนาขึ้นนิดนึง นะครับแท็ก B ลงไป มาดูอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับมาดูตัวเอียงบ้าง สมมติว่าผมจะทำตัวเอียง นะครับดูก่อน ตัวเอียง ตัวเอียงนะครับนี่คือตัวหนาตัวเอียงสังเกตว่าเริ่มเห็นความแตกต่างว่าหนา แล้วก็ธรรมดานะครับ ผมจะเพิ่มตัวเอียงผมก็เพิ่มแท็ก แท็กหนึ่งขึ้นมาคือแท็ก i นะครับ แท็ก i ปิด นะครับเปิดแล้วก็ปิด โอเค ลองดูซิเอียงไหมเอียงจริงๆด้วย มีอีกแท็กหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลย คือแท็กขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือ br นะครับเอาลองดูนะครับ เพิ่มแท็กขึ้นมาปั๊บ ขึ้นบรรทัดใหม่เรียบร้อย แท็ก br นี่จะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ไว้ข้างหลังตรงนี้ก็คือขึ้นบรรทัดใหม่หรือ ผมจะไว้ตรงนี้ก็ได้ ลองดูครับเหมือนกันไหม เหมือน โอเค ส่วนใหญ่จะนิยมไว้ข้างหลังบรรทัดหมายถึงว่ากำลัง enter ลงมานั่นเอง โอเคไหมครับ มาดูอักษรบ้าง มีอีกแท็กหนึ่งนะครับ คือหัวข้อ หัวข้อ หัวข้อ โอเค หัวข้อ ใส่แท็ก br หน่อยนะฮะ จะได้ขึ้นบรรทัดใหม่ ถ้าไม่ใส่แท็ก br เนี่ยลงไปจะเป็นตัวเอียงหัวข้อติดกันเลย โอเคไหมครับ หัวข้อ ในหัวข้อนี้มันก็จะมีแท็กนะครับ ที่เรียกว่าแท็ก h นะครับ มันก็จะมีค่าตั้งแต่1ถึง6เท่านั้นเองนะครับ มาลองดูความแตกต่างกัน 1 แท็กเปิดก็ต้องมีอะไรครับ แท็กปิด แท็กเปิดแล้วก็แท็กปิด ปิดของอะไรล่ะ h1 ก็ h1 โอเค ดูซิขนาดมันมาหือมาเลย นะครับ โอเค เขาบอกว่าแท็ก h นะครับ มีตั้งแต่อะไรครับ1ถึง6เราลองดูว่ามันมีความแตกต่างยังไง ผม copy เสร็จแล้วผมก็ ลองเปลี่ยนค่าดู เปลี่ยนก็ต้อง เปิด 2 ก็ต้องปิด 2 เปิด 3 ก็ต้องปิด h3 เปิด h4 ก็ต้องปิด h4 เปิด h5 ก็ต้องเปิด h5 เปิด h6 ก็ต้องเปิด h6 ลองดูครับ โอเค เห็นไหมครับ ดูความแตกต่าง นะครับ แต่แท็กพวกนี้สังเกตว่าผมไม่ต้องใช้ br นะครับ ดูดีๆนะครับ บางแท็กเนี่ยนะครับ เวลาจะขึ้นเครื่องใหม่ เราก็ไม่จำเป็นต้อง อะไรนะครับ ใช้แท็ก br ก็ได้ ขึ้นอยู่กับแท็กที่ผมบอกตั้งแต่ คลิปต้นๆแล้วในเรื่องของ เราต้องศึกษาว่าในภาษา html นั้นมีแท็กอะไรบ้าง โอเคไหมครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ลองดู คลิปถัดไปนะครับ ในการกำหนดตัวอักษรบ้าง โอเคนะครับ สวัสดีครับ